นิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิกผมซอยสั้นนะคะเข้าแล้วนะคะ รุ่นนี้คือขายดีตลอดกาลเลยนะคะ หมดไปยาวนานมากๆ สินค้าเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะใส่ให้ดูนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาวิกผมซอยสั้นอยู่นะคะ เบาสบายไม่ร้อนนะคะ ไม่หนักใส่สบายมากๆในบ้านของเราในประเทศไทยที่ร้อนอบอ้าว สามารถใส่วิกทรงนี้ได้เลยโดยที่คุณจะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนักหัวแน่นอนนะคะอ่ะรุ่นนี้นะคะทรงก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้า ก็คือทรงนี้จะมีจอตรงกลางนะคะ สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ มีสีเดียวนะคะ ด้านในเป็นตะข่ายโปร่งนะคะ ยางยืด หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้ ถ้าหัวเล็กนะคะ มีสายปรับตรงนี้นะคะ ท้ายทอยนะคะ เอามาสอดใส่ตะขอ สอดใส่เป็นช่องเป็นช่องเนาะ หัวเล็กสอดใส่ช่องในนะคะ ถ้าหัวใหญ่ก็ขยับขยับออกมาได้เลยนะคะ ตัวนี้มันเป็นยางยืดนะคะ หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้นะคะ อ่ะ คุมเน็ตเก็บผมเหมือนที่แม่ค้าคุมนะคะ เราสวมได้เลย วิธีการใส่วิกมีหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าแม่ค้าจะชอบใส่ ถ้าเป็นวิกผมซอยสั้นเนี่ยแม่ค้าจะชอบจับตรงท้ายทอยตรงนี้นะคะ ข้างล่างของมันนะคะ ท้ายทอยนะคะ แล้วก็ก้มสวมได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าถนัด ใส่แบบ แบบไหนก็ลองใส่ดูนะคะ วิธีการใส่วิกนะคะ มีหลากหลายตามที่เราต้องการนะคะ เอาตามที่เราถนัดเลยนะคะ พอใส่แล้วนะคะ อ่า เราก็จัดระเบียบสังคมของทรงผมนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นรหัส ห้าหนึ่งศูนย์หก นะคะ คือรุ่นนี้แม่ค้าขายดีตลอดกาลจริงๆนะคะ การตอบรับดีมากสำหรับลูกค้าที่สั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งอีกนะคะ ใส่ได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญมันเหมือนฟิลทรงผมจริงๆของเรานะคะ อ่ะ นี่นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าด้านหน้าเขาจะเป็นซอยๆนิดๆ ก็คือปัดไปซ้ายขวาได้เลยนะคะ ทรงของเขาออกแบบมาซอยสวยมากๆเลย ล็อตนี้นะคะเข้ามาแล้วสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ คือสีที่แม่ค้าใส่อยู่ มีสีเดียวนะคะ ตอนนี้ อ่ะ นี่นะคะ เราก็ลองหวีเซ็ตทรงดู เห็นไหม น่ารักมาก ทรงนี้จะไม่ค่อยพองนะคะ จะไม่ใช่ทรงที่ short cone ถ้าทรง short cone ก็คือเราสามารถหวีให้มันพองได้ แต่ทรงนี้จะไม่ไม่ได้ short cone มาก เพราะฉะนั้นมันจะเป็น feel เหมือนผมตรงซอยซอยสั้นนะคะอ่ะด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ เก๋ๆเลยนะคะ นี่ ทรงนี้น่ารักมากๆ จริงๆ สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าหันหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะด้านหน้าลูกค้าสามารถหวีปัด เป๋ซ้ายขวาได้เลยลองใส่แล้วก็ลองปัดปัดให้เข้ากับใบหน้าของเรานะคะทรงมันจะล็อกไปในตัวของมันเลยนะคะ นี่ นี่นะคะอยากให้มันพองก็นี่ สวยมากคุณลูกค้าทรงนี้นะคะความยาวมันด้านข้างมันก็เหมือนแบบปิดปิดใบหูเราพอดีแต่มันจะเป็นฟิลซอยนะคะลูกค้า นี่นะคะ สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะที่แม่ค้าใส่อยู่มันจะไม่ใช่สีดำทึบนะคะแม่ค้าจะทำสีที่ออกมาแบบให้มันคล้ายสีผมจริงธรรมชาตินะคะ ใส่ได้นะคะทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ อ่ะรุ่นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะก็ รหัสนะคะรหัสสั่งซื้อนะคะรหัสตัวสินค้าคือรหัสห้าหนึ่งศูนย์หกนะคะห้าหนึ่งศูนย์หกนะคะ นี่ถ้าเกิดชอบรุ่นนี้ก็โทรสั่งได้เลยนะคะอ่ะและที่สำคัญลูกค้าอย่าลืมนะคะชุดบำรุงชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าลูกค้าใช้วิกประจำแนะนำเลยตัวนี้เป็นตัวช่วยยืดอายุการใช้ใช้งานของตัววิกได้นะคะน้ำยาฉีดใส่ตัววิกนะคะก็คือมันจะทำให้เส้นไหมลื่นหวีง่ายขึ้นนั่นเองนะคะส่วนหวีต้องใช้เป็นแปรงซี่แหลมตัวนี้สำหรับวิกผมโดยตรงเลยนะคะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะน้ำยาฉีดใส่ตัววิกไม่ต้องล้างออกนะคะเราก็ค่อยๆหวีแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแห้งเองตามธรรมชาติในส่วนของการดูแลทำความสะอาดวิกนะคะเราต้องทำความสะอาดวิกโดยครีมนวดผมผสมน้ำใช้ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะคะเอาครีมนวดไปผสมน้ำเอาตัววิกผมจุ่มลงไปขยำเบาๆนะคะใช้ใช้วิธีการขยำเบาๆล้างฝุ่นล้างเหงื่อนะคะแล้วก็บิดให้หมาดๆนะคะนี่ชุดบำรุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซื้อคู่กับวิกนะคะก็คือไม่มีค่าจัดส่งเนาะ ส่วนถ้าลูกค้าจะซื้อชุดบำรุงแยกนะคะก็จะมีค่าจัดส่ง สี่สิบบาทนะเพราะฉะนั้นสั่งซื้อวิกแล้วอย่าลืมสั่งซื้อชุดบำรุงด้วยนะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวิกรุ่นนี้นะคะรหัสห้าหนึ่งศูนย์หกสีน้ำตาลธรรมชาติค่ะระบบโอนเงินสามร้อยเก้าสิบบาทเก็บปลายทางสี่ร้อยบาทนะคะ โอนเงินสามร้อยเก้าสิบเก็บปลายทางสี่ร้อยบาทนะคะสนใจนะคะโทรสั่งได้ที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง นะคะถ้าใครมีไลน์เข้าไปที่ไลน์นะคะแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนที่ ไอ ดี นะคะเพิ่มเพื่อนที่ ไอ ดี ใส่เบอร์โทรไปนี้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ติดต่อแม่ค้ามาทางไลน์ก็ได้หรือโทรมาก็ได้ค่ะสั่งวิกผมห้าหนึ่งศูนย์หกหน่อยสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะสะดวกเก็บปลายทางหรือโอนก็บอกได้เลยนะคะโอนสามร้อยเก้าสิบบาทเก็บปลายทางสี่ร้อยบาทค่ะชุดบำรุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เบาสบายมากคุณลูกค้า คือมันเหมือน feel ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเลย มันมันเบาสบายมากนะคะ มันเหมาะกับลูกค้าที่อยากแบบหาวิกผมซอยสั้นที่ใส่สบายๆนะคะ ก็จะแนะนำทรงนี้เลย ทรงนี้คือโรงงานออกแบบมาทำมาสวยมากๆเวลาใส่นะคะ เป็นงานเย็บจักรนะคะ เวลาถ้าเราหวีมันอาจจะมีหลุดร่วงบ้าง แต่ไม่ได้หลุดร่วงจนมันใช้งานไม่ได้เลยนะคะ สนใจโทรสั่งได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ